อยู่ที่บ้านก็กล้าอยู่แหละแต่พอมาถึงบ้านเขาอะกลับไม่กล้าซะไงอะ
อุ้ยจะเป็นเขินทำไมผู้หญิงสมัยเนี้ยนะด้านได้อายอดรู้หรือเปล่า
ด้านได้อายหมดอ๋อ
ใช่
เอาเอายังไงดีเข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยใช่ไหม
เข้าไปเลย
อย่าให้คุณรู้ใช่ไหม
เอ๊ะ
เซอร์ไพรส์เขาเลยได้เลย
วันนี้บอกไปเลยนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องเข้าไปฮึบ ฮึบ ฮึบ ตัว
เฮ้ย
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
เฮ้ย
หาเจอได้ไงกูไม่มี
อ้าวทำไมอ่ะ
ฝากไว้กับเมียที่บ้านดิ
อะ
ฝากไว้ทำไมอ่ะ
ถอดฝากเลย
เฮ้ยอะไร
ฝากไว้ด้วยเหรอ
ชบา
มึงเนี่ย
นี่
จ๋า
เข้ามาได้ยังไงนั่นมันบ้านพี่
ฉันมาหาพี่แล้ว เอ้า
ฮะ สุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามานี่ดีนะว่าเป็นพี่ไพวันเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นชบา
ทำไมจ๊ะ
อาจจะเกิดอันตรายกับเจ้าได้
จะเกิดอะไรอ่ะฉันก็มาบ้านพี่ทุกวันน่ะ
ฮะ ปกติมารอหน้าบ้านตะโกนเรียกวันนี้เข้ามาในบ้านเลยเอ้า
เอาก็เห็นประตูเปิดฉันก็เลยเข้ามาไง
ไม่ได้นะชบา
ก็นึกว่ารอฉันอยู่
เป็นผู้หญิงมันเสียหาย
จ๋า
มาทุกวันเลยไม่เคยเบื่อเลยมาหาพี่ไม่ไม่เบื่อหน้าพี่บ้างไง
อุ๊ยใครจะไปเบื่อล่ะฉันน่ะไม่เคยเบื่อหรอก
แล้วมีธุระอะไรอีกอะ
แต่ มี เอ้าก็
ฮะ
ก็มีนะสิคือว่าวันนี้ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะปรึกษากับพี่หน่อยอ่ะสำคัญมากเลยนะ
สา
ใช่
มีเรื่องอะไรปรึกษาได้
คือปรึกษาได้ใช่ไหมเลย
ก็ได้ก็ได้
แล้วฉันก็อยากจะถามพี่ด้วย
จะถามอะไร
ว่าฉันชบา เออเอาไงอะฉันชบา
เป็นไง
ใหญ่หรือยังอ่ะ
เอ๊ะ
อันนี้เองก็ต้องเปิดให้พี่สองคนดู
เฮ้ย นึกถึงอะไร
มึงถึงอะไรอ่ะ
แล้วพูดถึงอะไรน่าเกลียด
ไม่ไม่มันพูดพูดถึงฉันนะเรารูปร่าง
ตัวใหญ่หรือยัง
อ๋อ
ใช่
โอ้โห
สมส่วนสมส่วน
โตขนาดนี้เป็นสาวแล้วก็
สมส่วน
เออ
ตัวใหญ่แล้วสมส่วนแล้ว
ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นทำไมแล้วมีอะไรอีก
แล้วแล้วฉันถามเลยหน่อยว่าฉันน่ะเอ่อพอจะมีไอ้นั่นได้ป่ะ
ไอ้นั่น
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 บ้าปะเนี่ยคนอะไรเกิดมาไม่มีไอ้นั่น
เฮ้ย
หมาย
มึงเอาแล้วไอ้นั่นอะไรไอ้นั่นอะไรเดี๋ยวมึงคิดไปไกลๆเลย
หมายถึงแฟนน่ะ
อะไร อ๋อแฟนกูหมายถึงนิ้วไง
อะ
ไม่อยากมีแฟนกู
หมายถึง
ชอบกู
เฮ้ย
คือ เขินอะ
ถ้ามาแบบนี้อาจจะเข้าทาง
บอกไปเลย
เขินอะ
มึงได้ ไอเดี๋ยวกูถามก่อนว่า
เออ เขียนนะ
อยากมีเออใช่ไหมชองี้ชบาพูดแบบเนี้ยหมายความว่าอะไรคือ
จ๋า
โตเป็นสาวแล้วเริ่มมีความรักแล้วเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
เอาจริงสิไปรักใครชอบใครไอ้หนุ่มบ้านเหนือบ้านใต้ฮะ
เหงื่อแตกแล้ว
บอกเลย
คือฉันแอบชอบผู้ชายเขาอยู่คนนึงอะอยู่แถวๆนี้แหละใกล้ๆบ้านพี่ด้วย
เอ้ย
เป็นอะไร
มึงจะดีไปถึงไหนเนี่ย
ไม่ได้ยินไงชาวบ้านบอกอยู่แถวนี้
เออก็ขอให้เขาสักมึงบนบนเลยบนบนบน
สาธุหลวงพ่อธรรมชโย
มันตรงไหนล่ะ ที่นี่
มีกูนับถึงกู
บนเลยบนเลย
ถ้าเกิดชบาชอบลูกลูกจะถวาย
น่ะ
หมูไห่ไปเก็บเลย
เฮ้ย
กูเห็นเป็ดไก่
เออนั่นแหละกูพูดผิด
เออ
ชบา
จ๋า
ชอบคนแถวนี้
นี่
อยู่ใกล้ๆพี่ที่บ้านพี่
ใช่อยู่ใกล้ๆบ้านกันเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
พี่รู้จักดีหรือเปล่า
รู้จักดีเลยล่ะ
<laughs> ชบา
จ้ะ
บอกเลยว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวเป็นพ่อสื่อให้
ชอบใครจ๊ะ
แต่แต่แต่ว่าฉันไม่กล้านะสิฉันเขินอ่ะ
พูดเลย
ไม่กล้าบอกก็ชี้ก็ได้อยู่อยู่แถวนี้เปล่า
เออชี้ดีกว่า
ชี้ได้เหรอ
อยู่แถวนี้หรือเปล่าล่ะ
อยู่แถวๆนี้นะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ชี้เลยว่าเป็นใคร
ชี้เลยนะ
ชี้เลย
แล้วพี่ดูฉันให้ดีเลยนะ
เอออ่า
ตรงนู้นเลยนู้นตุ๊ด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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชบาชอบตะป๊อกเหรอ
เห็น ไว้ อืม
นี่อย่าไปชี้มั่วซั่วเขากำลังกดโทรศัพท์หาอีกี้อยู่
แล้วแล้วไม่สนใจด้วยนะ
เราเช็คเช็คเฟซอยู่
ไม่ได้ยินด้วย
ดีนะแกหูไม่ดี
ชี้ตรงไหนเลยจะป้องไปข้างหลังนู่นเหรอ
หูดับแล้ว นู่นไม่ไม่ใช่ต้อมมันไม่ใช่
แต่เต้ยเปล่าเต้ยป่ะเนี่ย
โอ๊ย
ไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
ชบาไม่ชอบคนหัวล้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตรงนั้นไงตุ๊ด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 
เลยไม่เลยปีพาดเลยจะป้องมาแล้ว
เลยเลย ลงนู้นแล้วเลยแล้วเลยแล้วตรงนั้น
เลยมานู่นแล้วเลยมานู่น
ตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ
นี่ถ้าเลยไปหน่อยพวกกุฏิเจ้าอาวาสแล้วนะ
เลย
เฮ้ย
จะเกี่ยวอะไรกับเจ้าอาวาส
ไหน
ไม่ใช่ใช่ไหม
ตรงนั้นไงพี่
เลยรถไอติมมาแล้ว
ตามมาติดติดแล้วนู่นนู่นนู่น
เลยมา ทำไมไกลจังเข้ามานี่
นู่นนี่
เข้ามานี่
นี่
เฮ้ย ไอ้เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ต่อไปนี้เลิกเป็นโจ๊กแล้ว
โอ้โห นางเอกคู่
เป็นพระเอก
เฮ้ยอย่าบอกว่าชอบไอ้ลุงเพชรน่ะ
ไม่ใช่มันยังไม่ตกเลย
ใครล่ะ
ก็มันหล่นปุ๊บนี่ไง นี่ไงจ๊ะ
ว่าแล้วไง
ชอบมึงเหรอ
ชบา
จ๋า
ชอบพี่
ใช่ มานี่
เดี๋ยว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  มาดึงอะไรน่าเกลียดเป็นผู้หญิง
ทำไมอ่ะ น่าเกลียดอะไรอ่ะ
ชบา คนเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
เนี่ยน่าเกลียดอะไรพี่ยังจับมือฉันเลยอ่ะ
ก็พี่พี่หญิงจะบอกนี่ไงเพราะว่ารักกันชอบกันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ หืม
พี่ก็รักชบาแต่ว่า
จริงเหรอ
รักเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
ทำไมอ่ะพี่ แต่ว่าฉันรักพี่แบบชู้สาวนะ
ไม่ได้
แม่ ไม่ได้ไม่ได้ชบาหยุดที่เรื่องนี้ก่อน
รักไม่รัก
นะ ก็ไม่เอาชบาอย่าพูดแบบนี้ไม่เอา
มาทุกวันทุกวันไม่ชอบบ้างเลยเหรอ
ไม่ ไม่บอกว่าไม่ก็ไม่ไงชบาพากลับไป
ไม่ เป็นไงเป็นกันฉันไม่กลับวันนี้
เฮ้ยเอาไง
ฉันน่ะจะต้องได้พี่มาเป็นผัวฉันวันนี้
เฮ้ย เอาแล้วชบาจะปั้มบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไงดีนะ
ให้ตายเถอะ
ให้เธอตอบรักฉันว่า
ลุงเพชรจัดการเลย
จัดการไม่เคลียร์ไปเลย
ฉันทำยังไงดีนะ
ชบา พี่ไม่เล่นพี่ไม่ชอบไม่เอา
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอ
เน่
บจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ
ไม่เอาอย่า
ว่ารักมันชอบมันอยากนัก
ออกไป
ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ
แหมแล้วมายั่วยวนโอ้โห
จะทำยังไงดีนะ
จะมาโดนตัว
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
พี่ไม่ชอบเลย
จะทำยังไงดีนะ
ไม่เอา
สองตาและทราบความใน
อย่า
จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย
ไม่เล่น
จำ ก็แล้ว
ชบา
ให้ก็แล้ว
อย่ามายั่วแบบนี้
ไม่มีแววอะไรเปิดเผยหน้าตาก็แห้ง
ไป เห็นแต่ไม่มองไม่เอา
ส่งก็แห้
อย่า
งไม่เห็นไม่เล่นกันแต่เธอ
ชบา
ทำตีลูกเธอเสมออย่าเคยที่ทอ
หยุด
น่ารัก
ไม่เล่น
ทำยังไงดีนะ
พี่
เธอมองกัน
ไอ้ลูกเพชรโอ้ยห่วงกินอยู่ได้มึง
มา ทำยังไงดีนะ
ไป
จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจนนาทีสุดท้าย
หยุด หยุดบอกให้หยุด
ยอม ยอมให้ โอ๊ย สู้เขาสิ โอ๊ย
บอกแล้วไง
บอกทำไม
อย่ามาเข้าจิตใจพี่
ไม่ชอบได้ไงอะ
เอาไป
ดวงใจไฟหา
พากลับบ้านไปเลย
จึงมา มอบให้ มันหอมในไฟ เสน่หา
พี่ขอร้องได้ไหม
ทำไม
พี่ขนลุกเหมือนแล้วเด็กไหมเนี่ย
คนลุกอะไรเล่า
โอ้ยพี่ไม่เคยผู้หญิงแต่
ให้บ้านไฟไหม้เอา
ไม่ไปเลยเช่าเขาอยู่
ฮะ รุ่นนี้เราไม่เคยผู้หญิงได้ยังไง
ไม่เคย
ไม่เชื่อแล้ว
ชบาอย่าอุ้ยโอ้โห
ไปเลย
ชบา
ดวงใจไฟหาจึงมา
มึงเห็นไหมเขายั่วกูเนี่ย
มอบให้
ก็เห็นแล้ว
มันหอมในไฟเสน่หา
อย่า
ไฟ รักแหล่งเล่า
นี่ชบา
เผารา
ชบา
พี่อย่าเมินหน้า
เฮ้ย
หลบหนี
เห็นไหมพี่เก่งตัวเลยชบา
ไม่ฉลวยไม่สวยไม่ไร
ไปเลยนะ
แต่น้องเนตมันก็ไม่ ขี้เล่
อุ้ยอ่อยน่าดูเลย
ไม่เล็กไม่น้อยไม่ด้อยเสน่ห์ถ้าพี่โอเคสุขี หากแม้พี่ได้ไม่ธรรมดาจะรู้ว่าชบา ดี
ไม่ชอบ
เฮ้ยพาเพื่อนกลับไปเลย
ชอบอ่ะ อุตส่าห์ยั่วแล้วนะ ไม่ยั่วเบาๆแล้วนะ
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงรีบออกไปให้พ้น
จะไล่แล้วนะ
เพราะพี่ ไม่อยากจะสน
ไม่ชอบเหรอ
ใจน้องร้อนรนแบบนี้ชบะเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยไม่ช่วยกูล่ะ
เอ้า
ไอ้
ไอ้เวห่วงจะกิน
ทำไมอะไม่ชอบใช่เหรอ
ไม่เอาชบาพี่ไม่
ฉันรู้ว่าพี่อะชอบ
ชบา
แต่พี่อะ
ชบา
ทำไมอะ
เฮ้ยปิดไฟไปครับ
เฮ้ย ในเรื่องมึงต้องไม่ชอบ
ใจเรื่องไม่ทำนี่
กูไม่ชอบไง
ไม่ชอบเนี่ย
จะพาไปเข้าห้องล็อกห้องเลย
ใจเย็นจะพูดอะไรอะ
ใจน้องร้อนรน แบบนี้
จ๋า
เจ้าเกิดมา เป็นผู้หญิง
ไม่ดีนะ
เที่ยว มาวิ่งหาชาย
ทำไมอ่ะ
เป็นหญิง ต้องมีอย่างอาย
โอ้ไม่ต้องมีแล้ว
มาทำนิสัย บัดสี
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ
ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ ฟังก่อน
ถ้าดื้อด้าน ทำได้
ทำไม
ประเดี๋ยวเจอไม้
จะยอมไม่ยอม
ไล่ตี
ไม่ยอมเหรอทำงานปั๊บเลยนะ
เอาเลยเพื่อนกูเอง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ลูกเพชรเฮ้ยตายแล้วไอ้เพชรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ กูเคลียร์เอง
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ชบา ไปลูกเพชรจัดการ
ความโมโหให้กับเจ้าหนุ่มไพรวัลย์
โอ้โหไอ้เวน
พี่ยอมฉันเถอะ
เฮ้ยชบา
ฉันรักพี่นะพี่ฉันรักพี่
ชบา ไอ้ลูกเพชรดูแล้ว
พี่
ไอ้ลูกเพชร ชบา
อ้าว
นี่ เฮ้ยโอ้โห
พี่
มึงมันช้าอยู่โอ้ยชบา
ยังไงพี่ก็ต้องยอมฉันพี่ต้องยอมฉันนะ
โอ้โห ชบาพี่ขอร้องชบา
เพื่อนเตีย
อย่าเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่า
เอา
อย่าไอ้อย่าค่ะ
ไว้
เฮ้ย
เอาความลับระเบิด
เฮ้ย
เดี๋ยว
หายใจไม่ออก
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย พี่
โอ้โห
ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
ไอ้เบล
วิ่งขนตาติดเลยอะ
เลอะขนตาไหม แป้งมันเลอะถุงเท้ากูเดี๋ยวแม่ว่าอีก
กูไม่ใช่แล้วยี่ห้อนี้ไม่ติดหน้าเลยแป้งอะ
ติดที่ไหนอะ
ติดต้นตีนมึงหมดนะ
ไม่ดูนะใครเป็นใครชบา
เฮ้ยชบาตีเลย
จ๋า เฮ้ยจะทำไมฉันน่ะ
ชบา ไม่ไปเหรอ
ช่วยด้วย
อ้า
ตี
ว
เฮ้ยผัวจะตีเมีย
โอ้โหโอ้
ช่วยด้วยผัวจะตีเมียเฮ้ยเฮ้ย
โหตีเมียชบา ชบา นี่ไง
เลย
นี่ไง
ผัวจะตีเมียจ้า
ชบาไม่ไปแล้ว
ไปไปไป
ชบาหยุดพูดเลยนะอ้าว
ย้อน